แอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้วมาดานี่ เอา ลอยมาเล่นน้ำอีกแล้ว ผู้ใดบอก ผู้ใดตักน้ำใส่ให้ ฮะ
บ้า
พ่อใด มีน้ำแตงโมไหม
นี่
ไหน เอาน้ำแตงโมแก้วหนึ่ง
ไอ้เกียมันได้เหี้ย
ไหนไหนไหน เอา มันแนวกองเข่าตัวเนี่ย มันลอยเอาแนวกองเข่ามาเรียนอีกแล้ว ปูปูปู มาตีมาดาเนี่ย ลอยมาเล่นน้ำดีแท้วะมาดาเนี่ย ผู้ใดบอกให้มาเล่นน้ำ
บัวบัว ไปเอาแก้วให้นะ
เอาอหย่างเกาะ
เอาแก้ว
เอาแก้วเสียวมาอย่างแก้วนะ
เอามาใส่
เอามาใส่อีหยัง
เอามาเทน้ำ
เอาคือสิเอามาใส่น้ำ
อยากหิวน้ำ
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกินไหม
ให้มันแต่ไม่ได้
ทำไมมันใส่ไม่ได้
มันเตรียมไม่ได้แก้วน้ำเด้ออีจบแม่
ลอยมาเล่นน้ำดีละให้มาดาเนี่ย
อี
แอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้ว น้องมาดา เอา มันแปรงฟันไป เอา ล้างหน้า โอ้ย
ต้องแบ
สวยมากเลย ล้างหน้าแปรงฟันหรือยัง ฮะ
ยังไม่แปรง
ทำไมไม่แปรง
จะแปรงนี่เดียว
ขี้เดียดขี้เดียดอะไร ทำไมถึงขี้เดียด ฮะ ให้พ่อถามหน่อย ทำไมหนูทำไมถึงขี้เดียดฮะมาดา
บ้านแม่ไม่อยู่บ้าน
ฮะ
แม่ไม่อยู่บ้านไหนบ้างแล้ว
พ่อแม่ไม่อยู่บ้านหลายวันแล้ว พ่อแม่ไปไหน
บ้านแม่อยู่จริงใจยาบางอะ
เอา <laughs> มีน้ำแตงโมไหม มีไหม เอา มันสาดน้ำใส่พ่อเฮ็ดหยังวะ เอา อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดมันสิเปียก พ่อสิเปียก ลูกโป่งอยู่ไส เอามันโป่งไปแล้ว เอาไป ล้างก่อน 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 ขี้ฝุ่น โอ้ย ขี้ฝุ่นซื่อๆ ตากออกตัว ก็ตากออกตัว แอะ แอะ <laughs> มันถือขี้ฝุ่น พรุ่งนี้ได้แข่งกีฬาไหมที่โรงเรียนน่ะ มาดา
ไม่ได้
เอาทำไมไม่ได้ คุณครูจะให้คุณพ่อไปด้วยใช่ไหม
ไม่ได้
ใช่ คุณครูจะให้คุณพ่อไปด้วย
บัว ออกนะบ๊ายบาย
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เอาก็ห้องแหงแท้ ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ช่องอาริยา มาดา ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
จะมาติดตาม
สวัสดีค่ะไม่ใช่สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอา ห้องเฮ็ดหยังบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย